ราวกับวันเวลานั้นโผบิน ไม่เคยคิดว่าเราต้องจากลา และสุดท้ายวันนี้ไม่มีน้ำตา จะมีแต่ยิ้มกันไป ให้อย่างน้อยรับรู้ว่าครั้งหนึ่ง เราได้เคยแบ่งปันหัวใจ ดังดอกไม้เล็กๆที่เกิดข้างใน เพื่อเริ่มต้นการเดินทาง เก็บรอยยิ้มของเราเอาไว้ดังเดิม จากนี้ที่เราต้องไกล หากพรุ่งนี้จะพาไปพบอะไร ก็ยิ้มรับไปกับมัน เก็บความฝันของเราเอาไว้นานๆเพื่อวันที่เธอต้องการกัน ในวันที่ลา เวลาที่ท้อ ยังมีใครตรงนี้ที่เขาเฝ้ารอ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทำดีได้ดีค่ะเป็นประจำนะคะทุกวันพฤหัสนะคะสี่ทุ่มห้าสิบนาทีทางช่อง เจ็ด เอช ดี นี่แหละค่ะต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะคะว่าการทำความดีเนี่ยแม้แต่เพียงน้อยนิดนะคะก็เป็นการสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ยกตัวอย่างเช่นนะคะการช่วยเหลือผู้อื่นเล็กๆน้อยๆจูงคนข้ามทางม้าลายพูดจาให้กำลังใจกับผู้คนหรือแม้แต่กระทั่งคุณผู้ชมเห็นกระดาษตกอยู่ข้างทางหยิบแล้วก็ไปใส่ในถังขยะแค่นี้ก็เป็นการทำความดีแล้วนะต้องถามคุณผู้ชมแล้วแหละวันนี้คุณผู้ชมทำความดีแล้วหรือยังคะ แขกรับเชิญของเราในวันนี้คุณผู้ชมคะเป็นคนที่ทำความดีมาตลอดนะคะเดียนคิดว่าเป็นแบบนั้นจริงๆเพราะว่าเขาเป็นนักปั้นค่ะทำให้คนมีงานทำนะคะในวงการบันเทิงมาเยอะแยะและยิ่งกว่านั้นนะคะเขาไปเจอหมาเจอแมวอยู่ข้างทางตกระกำลำบากไม่มีอะไรจะกินเขาก็เก็บมาเลี้ยงค่ะคุณผู้ชมคะเดียนทราบมาว่าเขาทำแบบนี้มาสามสิบกว่าปีใช้เงินใช้ทองกับการเลี้ยงแมวไปเยอะแยะมีคนบอกว่าหมดเงินไปเป็นสิบล้านแล้วนะคะเพื่อเอาเงินเนี่ยไปซื้ออาหารให้กับแมวค่ะเดียนก็ไม่รู้ทำไปเพื่ออะไรวันนี้เราก็คงจะได้พบคำตอบนะคะสิ่งที่เขาทำนั้นเขาทำความดีไปเพื่ออะไร พบกับเขาเลยค่ะคุณอุ๊บวิริยะค่ะ
ครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีพี่อุ๊บ สวัสดีค่ะ พูดถูกต้องไหมเนี่ยสามสิบปีแล้วเหรอที่ทำแบบนี
เกือบสี่สิบ้ครับ
ครับสี่สิบแล้วเหรอ
ครับ
แสดงว่าพี่อุ๊บทำตั้งแต่ตอนพี่อุ๊บอายุยังไม่
อ่ายี่สิบกว่าๆพอ
ยี่สิบกว่า
เราเริ่มมีรายได้เราก็อยากจะทำให้เป็นจริงเป็นจังแต่ก่อนก็ทำไม่เต็มที่เพราะว่ายังไม่มีชื่อเสียงยังไม่มี
ๆค่ะ
power นะครับ
ค่ะ ถ้าถ้าคุณผู้ชมเป็นคนหนึ่งนะคะที่ดูในโซเชียลมีเดียจะเห็นว่าพี่อุ๊บเนี่ยเขาจะมีโพสต์อยู่เรื่อยเลยเออไม่มีสตังค์เออจะไปซื้ออาหารให้แมวแล้วน้องแมวจะอดก็เลยสงสัยทั้งหมดเบ็ดเสร็จเนี่ยแมวที่พี่อุ๊บรับผิดชอบตอนนี้มีทั้งหมดกี่ร้อยชีวิต
ตอนนี้ในห้องประมาณสี่สิบตัว นอกห้องสิบตัวแล้วก็จะมีอยู่ที่จังหวัดอ่างทองเป็นสิบที่อุตรดิตถ์ที่จังหวัดน่านเป็นสิบก็จะใช้วิธีการส่งอาหารไปให้หรือไม่ก็ พอเรามีรายได้นะเราก็ส่งเงินไปให้
เหรอคะ
ครับตรงนี้ก็ดูแลกันมานานเพราะแมวมันมีอายุประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ปี
ค่ะพอพูดถึงตรงนี้คุณผู้ชมคงอยากเห็นภาพแล้วนะคะไปดูสิคะแมวทั้งหมดค่ะ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมรายการทำดีได้ดีนะครับ วันนี้ผมทิวนรรัตน์ชวิวัฒน์นะครับทำหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนาม พาทุกคนมาเจอกับบุคคลทำดีตัวอย่าง พี่อุ๊บวิริยะนะครับ สวัสดีครับพี่อุ๊บคร
ครับสวัสัดีครับน้องคิวครับ
บ โอ้โห เข้ามาในนี้เห็นแบบน้องๆสี่สิบกว่าชีวิต
สี่สิบตัวครับ อ่า เป็นแมวจรนะเป็นแมวมี story มีที่มาที่ไปเพราะว่าบางตัวพี่เจออ่าเขาบอกข้างหลังคลองแสนแสบลอยน้ำมาแม่บ้านก็เขี่ยมาให้บางทีเจอบนอ่าทางด่วนบางทีคนใส่กล่องใส่ลังมาให้หน้าห้องเลยก็จะมีแมวอ่ามงคลเช่นเชียนมาศสุภลักษณ์ขาวมณีโปนจาสลิกนะฮะแล้วก็มีอ่าสีสว่างนะ
หมดค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่กับการดูแลน้องๆเนี่ยครับ
เลี้ยงมาสี่สิบปีหมดไปประมาณสิบห้าล้านบาท
สิบห้าล้าน
เช็คจากอาคลินิกอ่าที่อยู่ลาดพร้าวแปดสิบเอ็ดได้นะฮะร้านอาหารตอนนั้นที่ยังไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ทรายก็ทรายก็เดือนละหกเจ็ดพันแล้ว
ทุกตัวของพี่อุ๊บเนี่ยแข็งแรงหมดเลย
ครับเพราะว่า
สุขภาพแข็งแรงมาก
เราให้กินดีอยู่ดีเพราะว่ารายได้เราเต็มที่เราก็อยากเขาอิ่มนะถึงตอนช่วงโควิดรายได้ไม่ดีแต่แมวต้องอิ่มคนอดไม่เป็นไร
เก็บรอยยิ้มของเราเอาไว้ดังเดิมจากนี้ที่เราต้องไกล หากพรุ่งนี้จะพาไปพบ
โอ้โห มันเยอะนะพี่อุ๊บดูแลยังไงทั่วถึงนะแมวเยอะอย่างเนี้ย
คือ คนที่รักแมวเป็นทาสแมวเขาจะมีความรู้สึกว่าเหนื่อยแค่ไหนฉันก็จะทำเพื่อลูกของฉันให้มีชีวิตอยู่และให้มีกินในทุกๆวัน คนอดได้แต่ลูกๆน้องแมวอดไม่ได้
คุณผู้ชมคะถ้าใครไม่รักสัตว์อ่ะเดนเข้าใจเลยนะคะว่าคำพูดคำนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะไม่เข้าใจเลยแต่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่แบบรักน้องหมารักน้องแมวแล้วมีสัตว์เลี้ยงอยู่เนี่ยคำพูดคำนี้มันกินใจมากเลยนะคะอันนี้ต้องถามตรงๆนะคะแล้วยังมีเงินทองเหลือพอที่จะเอาไปขายแล้วก็ไปซื้ออาหารมงอาหารแมวอีกไหมอ่ะ
ตอนนี้หมดเลยเคยมีเป็นหลักล้านก็หมดเคยมีทองเป็นร้อยบาทก็หมดเพราะก็ขายมาดูแลพวกเขาตอนนี้มีแต่ชื่อเสียงมีแต่สมองและปัญญาสองมือสองแขนซึ่งเราจะต้องสู้ต่อไปเพื่อเขา
อายุเราก็เยอะแล้วนะแค่ดูแลสังขารดูแลสุขภาพ
ใช่ครับ
ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆและพี่อุ๊บยังต้องมารับผิดชอบกับน้องแมวมากอย่างเนี้ย เหนื่อยไหมย่า
เหนื่อยเคยท้อเคยคิดกินยาหลับไปเลย แต่พอเรานึกเห็นหน้าเขา เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย เรายังตายไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยไม่ได้เราต้องมีชีวิตอยู่เพื่อเขาคิดเสมอนะฮะว่าวันใดถ้าเกิดเราตายไปใครจะดูแลเขาก็ถึงโพสต์ว่าให้ดาราหลายๆคนที่พี่อุ๊บเคยดูแลมารับไปกันมั่งนะถ้าเกิดวันนั้นพี่อุ๊บเป็นอะไรไปแต่โชคดีที่ มีเจ้าของทรายแมวกาฟินแคทอลิแคร์ที่พี่อุ๊บเป็นพรีเซนเตอร์มา
อืม
รับผิดชอบตรงนี้ถ้าพี่อุ๊บเป็นอะไรไปตอนนี้ฉันก็นอนตายตาหลับแล้วเพราะมีคนที่จะรับดูลูกๆในห้องสี่สิบตัวมันเป็นความสุขที่ตอนแรกเครียดตลอดเวลาเลยเพราะว่าคนเรามันรู้วันเกิดได้แต่วันตายเราไม่รู้เรานอนเรานอนเราอาจจะหลับไปไม่ตื่นเลยก็ได้
ค่ะทีนี้วันวันหนึ่งเนี่ยภารกิจที่ต้องวุ่นวายอยู่กับแมวเนี่ยเช้าตื่นขึ้นมาเขาก็มาแงวแงว
มันเป็นหน้าที่ที่เราปฏิบัติมากับเขาสี่สิบปีเราต้องเตรียมเลยทำความสะอาดห้องตักอึแมวทำความสะอาดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เทอาหารให้เขามันเหมือนบุฟเฟ่อาหารจะเทให้เยอะเลยมีน้ำมีอาหารนะฮะคือถ้าวันไหนพูดตรงเงินเยอะก็จะได้กินดีก็จะจะมีปลาทู มีเนื้อไก่เนื้อไก่ที่ไม่ได้ทอดน้ำมันให้เขากินให้เขากินอาหารดีๆมากพี่บางทีใช้เงินวันละร้อยบาทแต่แมวตกวันละหกร้อยเจ็ดร้อยบาทนะครับ
อืม กินมากกว่าเราอีกแต่พี่อุ๊บถามจริงๆเถอะตัวพี่อุ๊บรักแมวขนาดนี้แต่เพื่อนบ้านที่เขาอยู่ที่คอนโดเขาจะทนกลิ่นไหวเหรอกับอีห้องเล็กๆกับแมวสี่สิบตัวดิ้นได้ข่าวว่าเขาเชิญพี่อุ๊บออกไปจากคอนโดไปอยู่ที่อื่นเพราะเขาไม่ไม่
อืม
happy กับกลิ่นแล้วก็สุขอนามัย
อ่า
จริงไหม
ไม่จริงครับอาอาจจะเป็นแบบกระแสข่าวที่มันบิดเบือนจริงๆที่คอนโดเขาอนุโลมเลี้ยงได้มันมีตึก A ตึก B แล้วก็ตึกหนึ่งเขาประมาณสิบชั้นพี่อุ๊บเองพูดพูดได้เลยว่าเป็นคนนำร่องเลี้ยงนะฮะต่อมาก็จะมีคนเลี้ยงเลี้ยงกันเกือบทุกชั้นเกือบทุกห้องเลยนะฮะก็ตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วในการที่เราจะเลี้ยงเราจะต้องมีกฎว่าเราไม่ควรทำปัญหาเป็นภาระของเพื่อนห้องเราจะต้องดูแลคอยอ่าไม่ให้มันมีกลิ่น
อืม
ไม่ให้มีความสกปรกตรงนี้พี่ก็จะดูแลอย่างดีแล้วก็บางทีก็จ้างแม่บ้านมาดูด้วยถ้าตอนมีเงินก็เต็มที่มันก็จะมีช่วงที่มีขึ้นมีลง
ค่ะ
บางวันไม่มีเงินติดตัวเลยอาจารย์ก็เคยช่วยพี่อุ๊บ
ค่ะ
โทรไปหาอาจารย์อาจารย์ก็เคยสนับสนุนช่วยมาหลายพันด้วยขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะนี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันค่ะว่าจุดเริ่มต้นจริงๆและจุดเปลี่ยนของเขาคืออะไรนะคะพักสักครู่เดียวค่ะ
เก็บรอยยิ้มของเราเอาไว้ดังเดิม
คุณผู้ชมคะทำดีได้ดีกับคุณอุ๊บวิริยะนะคะเรามาคุยกันต่อค่ะต้องเรียนถามพี่อุ๊บค่ะเห็นบอกว่าตอนแรกๆเริ่มต้นจากการที่ไปเจอแมวแล้วก็สงสารจากตัวสองตัวไปไปมาๆต้องกลายมาเป็นรับผิดชอบขนาดนี้จริงไหม
จริงครับเพราะเขาเรียกโรคแมวงอกคือตัวเองถูกปลูกฝังให้รักสัตว์มาตั้งแต่เด็กแล้วไปเจอทุกที่ชอบทุกที่ก็เอามาทุกที่นี่นี่รุ่นที่สองแล้วนะรุ่นแรกเอาไว้เอาไปให้บ้านพี่สาวที่จังหวัดอ่างทองทำบ้านเลยบ้านหลังใหญ่ให้เขาเลยรุ่นนั้นก็ หมดอายุไขก็มีรุ่นนี้มาอีกพี่จะดูแลทุกตัวตัวไหนเจ็บตัวไหนป่วยเราสังเกตอากัปกิริยาของเขาอ่ะตัวนี้ไม่กินข้าวตัวนี้เนาะซึมก็พาไปหาหมอ
ป่วยแล้ว
นะฮะก็จะบางทีก็
อืม
เพื่อการประหยัดเราก็จะซื้อยาเพราะว่า ราคา โรงพยาบาลหมาแมวมันค่อนข้างแพงมากแพงกว่าคนอีก
ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะคะ
สูงครับตอนสมัยก่อนที่เลี้ยงเยอะเพราะว่าเรามีกำลัง นะมีเงินในบัญชีเป็นหลักล้านมีทองเป็นร้อยบาทเราก็สามารถที่จะดูแลเขาได้แต่แล้วมันช่วงหนึ่งเศรษฐกิจไม่ดีวงการบันเทิงไม่ดีมันก็เกิดปัญหาทำให้มีปัญหาตามมา
ค่ะ เอ่อ พูดว่าพี่อุ๊บเนี่ยตกอับ แล้วก็เงินทองหมดเนื้อหมดตัวไม่มีจะกินจริงๆ ก็เพราะแมวนี่แหละ พี่อุ๊บยอมรับไหมว่ามันเป็นจริงรักแมวมากไปไหม
ก็ ก็อาจจะมีส่วนแล้วก็บางครั้งมันก็หมดไปกับเรื่องไร้สาระที่เราไปช่วยคนที่ถึงบอกว่าตอนนี้เราจะไม่ใช่คนอีกต่อไปคนมันมันต้องคนให้ทั่วนะมันอย่างใจไม่ได้แต่แมวอ่ะมันซื่อสัตย์พี่เชื่อเชื่อในเรื่องว่าถ้าเราทำดีคิดดีทำดีพูดดีแล้วเราช่วยเหลือสัตว์พวกนี้เราก็ไม่ตกอับถึงคราวที่เราจะแย่
ค่ะ
พี่อุ๊บขอเลยพูดตรงว่าก่อนจะมาออกรายการทำดีได้ดี แม่อย่าออกรายการจังเลยช่วยแม่หน่อย ติดต่อรายการติดต่อของโอลิเวอร์ติดต่อมาเลยแล้วก็ตอนนี้ก็มีหลายๆรายการติดต่อเข้ามาอย่างวันหนึ่งจำได้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมพี่เหลือเงินในบัญชี ยี่สิบเจ็ดบาทเก้าสิบสี่ สตางค์มีทรายแมวติดต่อเข้ามามัดจำให้พี่ หนึ่งแสน บาทพี่รอดพี่ตะโกนเลยแบบเงินเข้าบัญชีมาแบบเฮ้ย ไม่ได้รับเงินแสนมาเป็นปีๆอย่างที่บอกว่าแมวอดไม่ได้คนอดได้
พี่อุ๊บเนี่ยเรารู้ว่าพี่อุ๊บเป็นคนรักแมว เพราะฉะนั้นรักอย่างไม่มีเงื่อนไข แต่สำหรับคนบางคนน่ะ พอเห็นปุ๊บอุ๊ยอยากเลี้ยง แต่พอเลี้ยงได้สักแป๊บหนึ่ง โอ้ต้องเช็ดฉี่เช็ดอึเปลี่ยนกระบะ เรื่องยุ่งยุ่งยากเกิดขึ้นค่าใช้จ่ายอีก พอถึงเวลาเสร็จเลิกรัก แล้วก็เอาไปทิ้ง เอาไปปล่อย พี่อุ๊บมีความรู้สึกยังไงกับคนที่ไม่พร้อมแต่อยากเลี้ยง
อืมอย่างนี้มันมันไม่ดีอ่ะมันเหมือนการทำร้ายเขาทารุณกรรมเขามันไม่ใช่เป็นแฟชั่นที่แบบรักกันรักกับแฟนซื้อแมวซื้อหมาให้พอทะเลาะกัน
ค่ะ
ปัญหาก็ตกกับอยู่น้องๆมันไม่ยุติธรรมเลยตรงนี้ก็อยากจะบอกว่าถ้าจะเลี้ยงเขาต้องรักด้วยจริงใจและเลี้ยงกันตลอดชีวิตไปเลยอย่าไปทำร้ายเขาตรงนี้เห็นเด็กๆน่ารักพอโตขึ้นหลายเคสแล้วที่จับเอาไปปล่อยกลางถนนอย่างถนนโทเวอะไรซึ่งมันมันมันอันตรายมากไปปล่อยเขาตรงนั้นเท่ากับพาเขาไปตายนะครับตรงนี้
ค่ะ อืม
บางทีพี่เห็นเหมือนกันนะฮะพี่ก็ ลงไปช่วยก็มีบางเคสเราช่วยไม่ได้เพราะด้วยมันหลายๆอย่างอุบัติเหตุอะไรประมาณนี้เราก็ต้องปล่อยปล่อยไปซึ่งวันนั้นจิตใจไม่ดีมันใจใจใจมันสลายไปเลย
ค่ะ
ก็ลุ้นภาวนาให้มีคนช่วยเขาให้เขาอยู่รอดได้ไม่ให้เขาตายเพราะบางทีเห็นซากแมวซากน้องอยู่ตามถนนถ้า
ค่ะ เออ
พี่สามารถช่วยได้พี่ก็จะเก็บเขาไปไว้ข้างทางหรือเอาเอาให้มันไม่ต้องแบบให้มันดูดีหน่อยไม่ใช่รถเหยียบซ้ำเหยียบเหล้าก็ทำอย่างนี้โดยที่ไม่รังเกียจ
ค่ะ ก่อนหน้านี้เราจะเห็นพี่อุ๊บเนี่ยโพสต์ในโซเชียลขอความช่วยเหลือเรื่องอาหารแมวอะไรอย่างเงี้ยแต่ทราบว่าตอนนี้ดีขึ้น
ครับ ตอนนี้ดีขึ้น
งานการพี่อุ๊บก็มีมากขึ้นใช่ไหม
ครับครับก็เริ่มดีขึ้นครับตอนนี้คือวันไหนที่เราแย่มากๆพี่อุ๊บยังโชคดีที่ยังมีแฟนคลับที่พร้อมที่สนับสนุนแล้วก็ให้ความช่วยเหลือ
เล่าให้ฟังบ้างได้ไหม
ก็ช่วงนั้นเกิดโควิดใช่ไหมครับก็ทุกคนก็ค่อนข้างแย่กันไม่ว่าจะเป็นวงการบันเทิงหนักเลยเพราะว่าทุกคนไม่มีงาน
จ้ะ อืม
นะครับ ก็ลองไปขับแก๊ปดู ยืมของดาราในแบบลองไปดูขับขับแถวบางกะปิแต่เราไม่รอดเพราะว่าด้วยอายุด้วยรถ
อืม
มันเยอะมาก แล้วก็สื่อก็ออกไปก็มีแฟนคลับที่อยู่เมืองนอกไม่เคยเจอตัวกันเขาบอกว่าไม่อยากให้พี่อุ๊บไปทำนะเป็นเป็นแฟนคลับพี่อุ๊บมานานติดต่ออาตามพี่อุ๊บมานานมากแล้วสงสารพี่อุ๊บขอบัญชีหน่อยจะร่วมทำบุญ
ค่ะ
ก็ส่งบัญชีไปสักพักเด้งมาตึงตกใจหนึ่งแสนบาท
โอ
ก็เลยโทรกลับไปว่าโอนผิดหรือเปล่าเขาบอกไม่ผิดครับให้พี่อุ๊บ
้
ซื้ออาหารให้น้องแมวแล้วที่เหลือพี่อุ๊บนำไปใช้แต่ไม่ต้องไปขับรถอันตรายก็จะมีแฟนคลับหลายๆคน
ค่ะ
รายละห้าหมื่นก็หลายหลายเจ้าเขาบอกเลยว่าเงินจำนวนนี้แล้วแต่พี่อุ๊บจะไปทำอะไรตอนนั้นติดเงินค่าอาหารเป็นหลักแสนแสนเลยก็นำไปเคลียร์แล้วเราก็นำบุญ ไปให้กับแฟนคลับทุกคนที่โอนกันมาแล้วบางทีเราส่งรูปไปด้วยส่งส่งรูปซื้ออาหารส่งตัวแมวกินส่งเหตุการณ์ในบ้านส่งรูปคลิปภาพนิ่งทั้งไปซื้ออาหารทั้งให้น้องแมวให้เขาเห็นว่าเราทำจริงแต่ถ้า
อืม
อนาคตมันเริ่มดีแล้วนะฮะเราเริ่มมีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นมีงานมากขึ้นมีเงินมากขึ้นก็จะไม่รับแล้วตรงนี้
ค่ะและถ้าหากสมมติว่าคุณผู้ชมที่กำลังชมรายการทำดีได้ดีอยู่เนี่ยมีความรู้สึกว่าเออเป็นภาระใจเนาะเราอยากร่วมบุญร่วมกุศลหรืออยากจะช่วยเหลือพี่อุ๊บวิริยะเนี่ยสามารถทำอะไรได้ยังไงไหมติดต่อได้ที่ไหนคะเรียนเชิญค่ะ
ก็ทาง Facebook พี่อุ๊บนะเข้าไปนะวิริยะ พงษ์อาจหาญนะเข้าไปที่ Facebook ก็จะมีรายละเอียดต่างๆนานา ก็ การที่ออกมารับบริจาคก็มีดราม่านะ บอกว่าหากินกับหมากับแมวซึ่งก็อยากให้ทุกคนมองที่ข้างในคนละเหรียญไม่มีสองด้านนะเนาะขาวกับดำอะไรประมาณนี้ไม่มีอันด้านคือ
ค่ะ ค่ะ
ดูที่การกระทำเพราะพี่อุ๊บทำมานานแล้วตรงนี้สามารถที่จะตรวจสอบได้เพราะเราทำชัดเจนอยู่แล้วตรงนี้นะฮะ
ค่ะรายการทำดีได้ดีวันนี้ถ้าออกอากาศไปแล้วอาจจะมีบริษัทที่จัดจำหน่ายเกี่ยวกับอาหารแมวอาจจะให้กำลังใจกับพี่อุ๊บเป็นรายเดือนหรืออะไรต่ออะไรอย่างน้อยก็ช่วยแบ่งเบาภาระนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เราเป็นกำลังใจให้กับพี่อุ๊บนะ
ครับและอาจารย์อย่างหนึ่งก็พี่อุ๊บสัญญากับตัวเองว่าณ วันหนึ่งหรืออนาคตเราดีขึ้น เรื่องเงิน
ค่ะ
ทองเราก็จะทำดีช่วยเหลือแมวหมาจรจัดถูกทารุณกรรมต่อไปแต่คนไม่ช่วยแล้ว <laughs> เพราะเครียด
ค่ะเลิกช่วยแมวเถอะนะ
ครับช่วยสัตว์ดีกว่าครับ
ค่ะ โอเคค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงหน้าเรามาลุ้นกันนะคะว่าคุณอุ๊บเนี่ยจะสามารถร่วมเล่นเกมกับเราและนำเงินรางวัลนะคะกลับบ้านไปหาลูกๆได้สักเท่าไหร่เป็นกำลังใจให้กับพี่อุ๊บในช่วงหน้านะคะ
เก็บรอยยิ้มของเราเอาไว้ดังเดิมจากนี้ที่เรา
กลับมาในช่วงนี้นะคะ รายการทำดีได้ดี มาพบกับอ๋อมค่ะ และตอนนี้อ๋อมก็อยู่กับพี่อุ๊บแม่เสือสาวค่ะ ค่ะ ก็อยากจะชวนพี่อุ๊บนะคะ มาเล่นเกม เปิดแผ่นป้ายรับเงินรางวัลค่ะ
ว้ายได้เลยค่ะโอ้ยตื่นเต้นมาก
สนใจไหมคะ โอเค คุณผู้ชมคะคุณผู้ชม
นะโมนะโมนะโม
มาลุ้นกันนะคะว่าพี่อุ๊บจะสามารถนำเงินรางวัลกลับบ้านได้สูงสุดที่เท่าไหร่
ก็ไม่รู้สิจะเอาให้มากที่สุดเลยให้ดูเพื่อ
พี่อุ๊บพร้อมหรือยังคะ
น้องหมาน้องแมว
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนตั้งสมาธิก่อนสาธุสาธุนะโมนะโมนะโมพร้อมค่ะ
โอเค ถ้าพี่อุ๊บพร้อมแล้ว ไปฟังกติกากันเลยค่ะ
ค่ะ
ทางรายการจะจัดเตรียมแผ่นป้าย ห้า แผ่นป้าย โดยด้านหลังแผ่นป้ายจะมีคำว่า ทำ ดี ได้ ดี และป้ายชื่อรายการ แขกรับเชิญจะต้องเรียงแผ่นป้ายให้ถูกต้อง โดยทางรายการจะเปิดแผ่นป้ายให้จำภายในเวลา สาม วินาที ถ้าเรียงถูกตำแหน่ง ได้รับเงินรางวัลตำแหน่งละ ห้าพัน บาท แผ่นป้ายแรก ยาดมสมุนไพร สูตรสอง ตราโบแดง แผ่นป้ายที่สอง ยาดมสมุนไพร ตราโบแดง แผ่นป้ายที่สาม ยาบรรเทาอาการปวดเมื่อยชนิดแคปซูล จัดจำหน่ายโดยหจก.ห้างขายยา ห้องยาเภสัช ตราโบแดง ปึ๊บ ต่อไปนะคะเป็นป้ายทำดีได้ดีค่ะ ปึ๊บ
ค่ะ
และแผ่นป้ายสุดท้าย ตราโบแดง ปึ๊บ
ค่ะ
อ่ามาเริ่มกันที่แผ่นป้ายแรกอะค่ะ
ครับ ครับ
แผ่นป้ายทำดีได้ดี แผ่นป้ายแรกคำว่าอะไร
เอาเอาสาม
อ่าหมายเลขสาม ต่อไปนะคะ แผ่นป้ายที่สองตราโบแดง เลือกหมายเลขไหนดีคะ
ห้า
ห้า มั่นใจไหมคะ อ่าโอเค หมายเลขห้า แผ่นป้ายที่สามยาดมสมุนไพรสูตรสองตราโบแดง
หนึ่ง
พี่อุ๊บเลือกเป็นหมายเลขหนึ่งค่ะ ต่อไปค่ะ
ยาดมสมุนไพรตราโบแดงสอง
สองและอันสุดท้ายก็คือยาบรรเทาอาการปวดเมื่อยชนิดแคปซูลจัดจำหน่ายโดยหจก.ห้างขายยาห้องยาเภสัชตราโบแดงเป็นหมายเลขสี่ค่ะ
สี่ โอเค
มาดูกันที่แผ่นป้ายแรกกันค่ะ แผ่นป้ายแรกจะเป็นคำว่าทำหรือเปล่ายาดมสมุนไพรสูตรสองตราโบแดงทำไหมคะ
ทำค่ะ
ทำไหมคะ
ทำค่ะ
โอเค ปึ๊บอ่ายังไม่ใช่นะคะอันนี้คือป้ายโลโก้
เหรอ
ต่อไปมาดูที่แผ่นป้ายที่สองแผ่นป้ายที่สองคือยาดมสมุนไพรตาโบแดงต้องเป็นคำว่าดีนะคะดีไหมคะ
ดี ดีค่ะ
โอเค
<laughs> ดีค่ะเสียงอ่อยละ
ดีนะคะ ปึ๊บ
อ้า
ถูกรับไปเลยนะคะ ห้าพัน บาทแล้ว
ห้าพันละ
ห้าพัน แล้วค่ะ
ว้าวมีเงินเลี้ยงน้องหมาน้องแมวแล้ว
โอเคต่อไปแผ่นป้ายที่สามต้องเป็นคำว่าได้นะคะแผ่นป้ายนี้ทำดีได้ดี เป็นคำว่าได้หรือเปล่า ปึ๊บ ยังไม่ได้ค่ะยังไม่ได้อีกสองแผ่นป้ายหนึ่งสองปึ๊บ
อ้า
โอเค อีกแผ่นป้ายหนึ่งเป็นตราโบแดงนะคะ
ชัวร์ ชัวร์
ก็คือฟรึบ
อ่าได้สองป้ายไม่เป็นไร
สลับกัน ค่ะ ก็สรุปเลยนะคะ พี่อุ๊บทำถูกไปทั้งหมด
เท่าไหร่คะ
หนึ่ง สองแผ่นป้ายค่ะ
สองแผ่นค่ะ
ก็พี่อุ๊บสามารถนำเงินรางวัลกลับบ้านได้ทั้งหมด หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ แต่ก็ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ทางรายการยังมีของรางวัลให้พี่อุ๊บ จะเป็นอะไรไปพบกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์กันค่ะ
ขอขอบคุณน้องอ๋อมค่ะ ตอนนี้ต้องขอเรียนเชิญอาจารย์วันชัยสอนสิรินะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ท่านเป็นอดีตสมาชิกวุฒิสภานะครับ ตอนนี้จะมามอบเงินรางวัลนะครับ เสร็จแล้วก็ยังมีอาหารแมวในมูลค่าถึง สามหมื่น บาท เพื่อให้คุณอุ๊บวิริยะเอาไปต่อยอดในการทำความดีนะครับ ขอเรียนเชิญคุณอุ๊บวิริยะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์
อ่ะมอบเลยครับ สิ่งที่อยากได้นะครับ
เอาละนี่แหละครับเป็นสิ่งที่คุณอุ๊บจะเอาไปช่วยเหลือกับชีวิตต่างๆได้เป็นอย่างดีนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
เออ
เอา
พาไปเลยเหรอครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะ
เดี๋ยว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 เพิ่ง นี่
ครับ
ทราบว่าคุณอุ๊บเนี่ยได้ช่วยเหลือชีวิตของแมวเนี่ยเป็นจำนวนมาก
ค่ะ
ครับ
เรื่องการทำคุณงามความดีเนี่ยแม้ว่าคนอื่นจะไม่รู้ แต่ใจคุณอุ๊บเนี่ย
ครับ
รู้และก็มีใจที่เป็นสุขเพราะฉะนั้นใครที่ทำคุณงามความดีแล้วอย่าไปท้อถอยว่าเอ๊ะทำไมคนอื่นไม่รู้ทำไมฉันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ พึงรู้ไว้เถอะครับ ใจของท่านมีความสุขนั้นดีแล้วและยืนยันว่า ทำดีต้องได้ดีครับ
เมื่อครู่นี้ก็เปิดป้ายกับน้องอ๋อมไปได้เงินไปหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นบาท
บาท
โอ้
รวมถึงอาหารแมวอีก สามหมื่น รวมทั้งหมดเป็นวันนี้ สี่หมื่น บาทค่ะ
ครับผมครับผมครับ
ไม่ว่านะครับจะเป็นบุคคลทั่วไปองค์กรหรือหน่วยงานต่างๆนะคะหากทำดีคุณต้องได้ดีนะครับสัปดาห์หน้าแขกรับเชิญของเรานะครับจะทำความดีเกี่ยวกับเรื่องอะไรแล้วก็จะเป็นใครนั้นห้ามพลาดนะครับคุณผู้ชมครับพบกันในรายการทำดีได้ดีทุกวันพฤหัสทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับวันนี้พวกเราทุกคนลาคุณผู้ชมนะครับสวัสดีครับ
เก็บรอยยิ้มของเราเอาไว้ดังเดิมจากนี้ที่เราต้องไกล